ระวัง ระวังระวังระวัง เฮ้ยคุณขับเองคุณรู้เนี่ย
เออ ที่รักฉันขอโทษ
นา คุณขับรถอย่างคุณเนี่ย รถเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ผมบอกแล้วให้คุณขับช้าๆคุณก็ไม่ฟัง แล้วคุณดูสิ
ที่รัก
ใส่เองวะ
ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นา คุณขอโทษแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม คุณมีสมองหัดใช้บ้างสิ ไม่ใช่มีสมองกั้นหูอย่างเดียว พี่ฟู่รอเราไปกินข้าวอยู่นะนา แล้วคุณดูเวลาสิ รีบก็รีบ รถดันมาชนอีก
เออ แล้วแบบนี้เราเอาไงดีอ่ะ
พี่ครับ
พี่โจ้ เออแล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
คุณเป็นคนขับรถชนเองคุณก็รอคุยกับประกันเองแล้วกัน ผมจะนั่งวินไปก่อน ไปพี่
เอ้าพี่โจ้พี่โจ้ สวัสดีค่ะพี่ฟู่สวัสดีค่ะพี่ดาว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาช้าพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
ยังมีหน้าพูดอีก รถเพิ่งซื้อมาใหม่ก็ไปชนซะละ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่คะ แล้วทำไมคุณต้องมาซ้ำเติมฉันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะ
เอาละเอาละเลิกเถียงกันได้แล้วกินข้าวดีกว่านะพี่ทำกับข้าวไปเยอะเลยนะมามานั่งเร็ว
ค่ะ
กินกิน
อื้อหือ พี่สะพ้ายครับ ทำไมมันจืดแบบเนี้ย
พี่ขอโทษนะพอดีว่าพี่ลืมใส่เกลือน่ะ
พี่สะพ้ายครับ พี่สะพ้ายก็ทำกับข้าวมาเกือบทั้งชีวิตละ พี่ยังจะลืมใส่เกลืออีกเหรอครับ
เออพ่อพี่เองแหละพี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือน่ะพอดีพี่ความดันขึ้นอ่ะคุณหมอเขาให้ลดโซเดียม พี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือเออเอาอย่างนี้นะเดี๋ยว พวกเธออะกินจานนี้นะเดี๋ยวจานนี้พี่กินเอง
เดี๋ยวพวกเธอกินอย่างอื่นไปก่อนเลยนะเดี๋ยวจานนี้พี่ไปปรุงมาให้ใหม่
พี่สะพ้ายคะเดี๋ยวฉันไปช่วยนะคะ
กินเลยโจ้
พี่ฟูครับ ทั้งๆที่พี่สะใภ้เป็นคนผิด พี่ยังจะปกป้องพี่สะใภ้อยู่เหรอ พี่ทำแบบนี้ พี่สะใภ้เขาจะไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองนะครับ และเขาจะทำผิดแบบนี้ไปตลอด
ผิดถูกเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอโจ้ ที่เนี่ย บ้านนะไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ที่ที่จะมาพูดหลักการมาพูดเหตุผล ไม่ใช่ที่จะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกแต่มันเป็นที่ที่มาแสดงความรักความห่วงใยกันต่างหาก เถียงชนะเราได้อะไรเหรอโจ้ ความสะใจไม่เลย มันจะยิ่งทำให้เราเสียความรู้สึก ชีวิตคู่ก็จะไม่มีความสุข
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก คือฉันลืมกระเป๋าไว้บนห้องอ่ะ คุณลงมาหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ลงมา คุณหยิบลงมาให้ฉันด้วยนะ
คุณก็ลืมตลอดแหละ ผมไม่เอาไปให้ คุณขึ้นมาเอาเองสิ
พี่โจ้แล้วกระเป๋าฉันล่ะ
คุณก็ขึ้นไปเอาเองสิ
เอ้า ก็พี่ลงมาอยู่แล้วอะแล้วทำไมพี่ไม่หยิบมา
หยุดเลย คุณไม่ต้องมาโทษผมเลยนะ คุณเป็นคนลืมเอง คุณก็ต้องขึ้นไปเอาเองสิ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณจะได้มีสติ ไม่ลืมอีกไง
ไข่พะโล้ได้แล้วจ้า
ดาวเดี๋ยวพี่ช่วยมา
พี่ระวังน้ำมันร้อนนะคะ ร้อนนะพี่ พี่ฟู ฉันบอกให้พี่ระวังหน่อยไงคะ
เห็นไหมล่ะพี่ทำถ้วยแตกเลย
ไหนพี่ โดนมือหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรไหม
อืมไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ไงคะ ดูสิมือพี่แดงหมดแล้วเนี่ย
พี่ก็แค่อยากช่วยดาวอ่ะ ไม่คิดว่าจะทำถ้วยแตกซะงั้นอ่ะ
ช่างมันเถอะพี่ แตกก็ดีแล้วถ้วยใบเนี้ย ฉันอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้ว แต่ก็หาจังหวะเปลี่ยนไม่ได้สักที แต่ตอนเนี้ยก็ดีเหมือนกัน เก่าไม่ไป ใหม่ก็ไม่มา
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่พาดาวไปซื้อถ้วยใหม่นะ
พี่สะใภ้ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
อืม
พี่สะใภ้ก็แต่งงานกับพี่ผู้มาก็ตั้งนานแล้ว ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งทำผิด แล้วอีกฝ่ายหนึ่งยังต้อง ปกป้องกันอยู่เหรอครับ
โจ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่เขาทำผิดอ่ะเขารู้สึกแย่พออยู่แล้ว เวลาแบบเนี้ย เราต้องปลอบใจเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขา ไม่ใช่ว่าไปต่อว่าซ้ำเติมเขา เขาจะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะ คนเรารักกันอ่ะ ความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำคัญกว่าการที่ต้องมาหาว่าใครถูกใครผิดซะอีก เวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิด เราต้องเข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างต้องใจเย็นกันทั้งคู่ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาหาทางออก ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันไป แล้วมัวแต่หาว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิด ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราจะแต่งงานกันไปทำไมล่ะโจ้
อ่ะ ถือดีๆล่ะอย่าหล่น
โอเคค่ะ
นาย ผมบอกแล้วใช่ไหมให้เราระวัง คุณนี่มัน
เออ พี่โจ้ ฉันขอโทษนะ
จะขอโทษทำไมล่ะ คนที่ต้องขอโทษคือ เจ้านี่ อื้อหือ เปรี้ยวดีจังเลย คุณลองกินไหม
อ่ะ
ปลาครับปลา
พี่คะ ปลานี่ขายยังไงอะคะ
อ๋อโลละร้อยครับ
โห แพงจังอะ งั้นยังไม่เอาค่ะ
เออเดี๋ยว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 คนสวย เดี๋ยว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  โลละเจ็ดสิบพอ
งั้นเอาตัวหนึ่งค่ะ หั่นให้ด้วยนะคะ
โอเคครับ ตัวไหนตัวนี้นะ
ได้ค่ะ
คนสวย โลหนึ่งพอดีเลย หั่นเลยไหม โอเค
แม่ นี่แกทำอะไรอ่ะ ส่วนนี้ทำไมไม่ใส่ให้ลูกค้า
พี่นี่มันโง่จริงๆเลยนะ ถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ยเราจะได้กำไรเหรอ
แกทำแบบนี้ลูกค้าเราก็หายหมดสิ
ช่างเถอะ ได้แล้วจ้ะคนสวย
สแกนจ่ายนะคะ
ได้
เออ
เอาปลาไปก่อนไป
ขอโทษนะครับ พอดีน้องบอกราคาถูกไปอ่ะปลานี้ผมไม่อยากขายคุณนะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
อะไรของพวกคุณเนี่ย เดี๋ยวขาย เดี๋ยวก็ไม่ขาย เล่นตลกกับลูกค้าอยู่ไง งั้นฉันไม่เอาละ
เฮ้ยคนสวย คนสวย คนสวย
แม็ก นี่แกทำอะไรอ่ะ แกขายปลาหรือแกขายน้ำแข็งเนี่ย
นี่พี่ ถ้าเราค้าขายแบบวิธีพี่อะแล้วเมื่อไหร่เราจะรวย คนอื่นอ่ะเขาก็ทำแบบนี้กันหมดแหละ
แม็ก การทำการค้าขายเนี่ยมันต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แกทำแบบนี้มันเท่ากับโกงลูกค้านะรีบเอาน้ำแข็งออกเลย
โอ้ยพี่ ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ พี่นี่มันไม่มีหัวการค้าเลย ผมไม่น่าโง่มันร่วมหุ้นกับพี่เลย ผมไม่อยากทำละ พี่ทำเองเลย
พี่ฟูคะ ทำไม พี่ถึงเอาเงินเก็บของเราให้แม็กไปหมดเลยล่ะคะ
เพราะเราเป็นหุ้นส่วนกัน แม็กมันไม่ทำแล้วอ่ะ พี่ก็เลยต้องเอาเงินให้เขาไป แต่ยังไงซะ พี่ก็คิดว่าการทำค้าขายเนี่ยก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าซีว่าไหมล่ะ
ใช่ค่ะ อืม แต่พี่อะไม่ต้องคิดมากนะคะ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยช่วยกันบริหารร้านดีๆ ฉันเชื่อนะคะว่ายังไงเนี่ยร้านของเราอ่ะต้องกลับมารุ่งแน่นอน พี่อย่าคิดมากนะ ยิ้มหน่อยสิแบบนี้ แบบนี้
เจ้านายคะ เมื่อกี้ มีขอทานคนนึงนะคะ เขามาพบเจ้านายที่นี่ เขาบอกว่าเขารู้จักเจ้านายด้วยนะคะ
ขอทานเหรอ
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วล่ะ
เห็นเขาเดินไปทางโน้นนะคะ
แม็ก
พี่ฟู่
ทำไม แกตกอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
พี่ฟู่ เมื่อสามปีก่อน ตอนที่เราทะเลาะกัน แล้วผมแยกทางออกมา ผมก็เอาเงินทั้งหมดที่พี่ให้มาไปเปิดร้านใหม่ แรกๆมันก็ขายดี แต่พอนานไป ลูกค้าก็หายไปหมดเลยครับ ร้านผมก็เลยเจ๊ง แล้วผมก็เลย ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ พี่พูดถูก ผมควรฟังพี่ตั้งแต่แรก
แม็ก ไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับคนอื่น การทำธุรกิจก็เหมือนกัน เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า เพราะลูกค้าเนี่ย เขาก็ไม่ได้โง่
พี่ฟูครับ ผมขอกลับมาทำกับพี่อีกครั้งได้ไหมครับ
ที่รัก เดี๋ยวคุณไปรดน้ำผักก่อนนะ
คุณคะ นั่นรถใครอะคะ
อ่า ไม่รู้สิ อย่าไปสนใจเขาเลยทำงานดีกว่า
อ๋อ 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 นี่ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ดาว
อ๋อ อ๋อ
ใจเย็นนะใจเย็น
ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณคะ เขาเป็นอะไรอะ
น้องครับ น้องครับ ช่วยไปส่งเมียพี่ที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับคืออยู่ๆ เมียพี่ก็ปวดท้องหนักมากเลย พี่ก็ไม่มีรถ น้องช่วยไปส่งพี่หน่อยนะ
พี่ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้
ผมไม่ว่างอ่ะ พอดีผมมารอรับแฟนผมอยู่ ถ้าเกิดว่าผมไปส่งพี่อ่ะ แล้วแฟนผมออกมาไม่เจอผมอ่ะ ผมจะทำยังไง
น้อง ช่วยพี่หน่อยนะคือ เมียพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะช่วยพี่หน่อยนะ น้องช่วยพี่หน่อยนะพี่ขอร้องละพี่ไม่ละ ถ้าเกิดว่าพี่เดินไปต่อพี่กลัวว่าจะไม่ทันมือหมอน้องช่วยไปส่งพี่หน่อยนะนะพี่ไม่ละ
โธ่ เรียกน้องอยู่ได้ ใครเป็นน้องแกฮะ
พี่ ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลสา พี่รออยู่ในรถนะครับ เออ แล้วมีไอ้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มาขอให้พี่ไปส่งที่โรงพยาบาล น่ารำคาญชะมัดเลย
น้อง ช่วยหน่อยนะน้อง
พี่ว่าเราไปช่วยเขาดีกว่าไป เออคุณครับเดี๋ยวผมเอารถซาเล้งไปส่งคุณที่ถนนใหญ่นะครับจะได้ต่อรถไปที่โรงพยาบาลได้
ครับดาวค่อยๆลุกนะ
ค่อยๆครับ
ค่อยๆนะดาว
สา
พี่แม็ก พี่ฟู่ พี่ไปไหนมาเหรอคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนสาเหรอ
ใช่ครับ สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ต้องมาเรียกผมว่าพี่ เมื่อกี้นี้ มีคนปวดท้องกำลังจะเป็นจะตายต้องรีบไปหาหมอ มาขอความช่วยเหลือจากนาย ทั้งที่นายก็มีรถ แต่นายก็เลือดเย็น ไม่สนใจใยดี ไม่สนว่าใครจะเป็นจะตาย
พี่ฟังผมก่อนนะครับ
นายไม่ต้องพูดอะไรละการที่เรามีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น เท่ากับเรามีความเมตตาต่อคนอื่น สังคมนี้ อยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แต่งตัวดีแล้วไร้น้ำใจแบบนี้ การมีน้ำใจไมตรี เมตตาเอื้อเฟื้อ มันเป็นพื้นฐานของการเป็นคนที่ทุกคนควรจะมี สา คนไร้น้ำใจแบบนี้ รักใครไม่เป็นหรอก ต่อให้เขาจะฐานะดีแค่ไหน หรือจะบอกว่ารักสามากเพียงใด พี่ก็ไม่เห็นด้วยหรอก ที่จะคบคนแบบนี้เป็นแฟน ที่รักเอาไปกันเถอะ